ครับอ่าอ่า
ตั้งใจ
อ้าว
บรรยายด้วยครับบรรยายด้วยเนอะ
มะนาวมะเขือคืนตะไคร้
เดี๋ยวก่อนยังบ่ได้ถามอยู่
อ่าอ่าครับ
บ่แม่นบ่เว้าบ่คุณครูเว้า
เอา บอกมามีหยังแหน่
เนี่ย
มะนาว
บักนาว
มะนาวนะครับ
มะเขือคืน
มะเขือคืน
ตะไคร้
คือมะเขือพวงมะเขือคืนเราเนี่ยคือมะคือ
กระเทียม
กระเทียม
มะเขือ
จ้า
ส่ำนี้
จ้าสี่อย่าง
เอามาเฮ็ดจั่งใดล่ะบัด
หมกก่อน
เอามาหมกก่อน
หมกแล้วก็เอามาย่าง
มัน
หมก
หมก
มีย่างอีกเหรอ
ก่อน
อืม
จ้าหมกก่อนหมกใส่ขี้เถ้าก่อน
มองกีเท่า
ให้
เออ
อ๋อ
ขี้เถ้าเข้าไปใน
เห็นแต่หมกไอเราก็เห็นแต่หมก
ให้ขี้เถ้าเข้าไปนี่แล้วก็เอาไปย่าง
อ่า
เอาก็
บ่ต้องล้าง
เออ
บ่ต้องล้าง
บ่ต้องล้าง
มันต้องล่าง
จ้ะขี้เถ้า
บักเขือนี่บักเขืออิหยังบักเขือคืน
มะเขือคืนมะเขือขมๆนะจะมีหนาม
อืม
มะเขือคืนคือมะเขือไอ้
อืม
แล้วก็ย่าเอาไปล้างเพราะว่าขี้เถ้ามันแก้อักเสบ
มะเขือหืน
ฮะ
อืม
มะเขือหืน
ขี้เถ้า
หืน
มะเขือหืนมะเขือหืนเรานี่แหละมะเขือหืน
หืนหรือคืน
มะเขือคืน
มะเขือคืนมะเขือถ้าเป็นภาษาไทยมะเขือหืนเรานี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่บอกว่าไงนะ
ถูกต้อง มะเขือ
มะเขือหืน
ฮะ
คืน
มันมันเดียวกันไหมครับพี่น้องครับ
มะ
เอาภาษาไทยเขาเรียกมะเขือหืนเนี่ย
ไทยเอิ้นมะเขือหืนนั่นแหละแต่ลาวน่ะเอิ้นมะเขือคืน
มะเขือหืนเออเรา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 บอกเขาว่ามันเรา
ผมอยากเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
เราลงเฟซไปเลยเราเป็นอภัยทานนะครับ
คืน
ไม่ใช่เหรอ
ไม่กินยานะครับ
นี่นะ
เป็นธรรมทานมาเป็นอภัยทานเว้ย
เออ เออเออธรรมทานเออว่ากัน
เอาแล้วเอามาเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้เอามา
เอออ่ะ
เอามาตำ
ปิ้ง มาต
เออหมกซะก่อนแล้วก็ปิ้งทีหลัง
ำปิ้งเออ
จ้ะแล้วก็เอามาตำ
โอ้หมกหมกแล้วมาปิ้งข้างบนอีกเหรอ
มาปิ้งอีกเออ
จ้า
โอ้ไปอยู่ข้างล่างแล้วมาข้างบน
อ่ะ
จ้า
โอ้มีการพลิกแพลงอย่างนี้เอาเป็นต้นอ่ะครับครับครับ
แล้วก็ตำตำตำแล้วก็สิเป็นแนวนี้เนาะ
ตำจ้ะ จ้ะ
นี่ แล้วก็มาปั้น
แก้ไอ จ้ะแก้ไอ
ปั้นเป็นลูกกลอนจั่งซี้
เดี๋ยวก่อนอ่า
อันนี้บ่สำหรับคนบ่อยากเคี้ยว
อ่า
ผมผมบ่อยากเคี้ยว
เออกลืนเลย
ให้นี่กระจกคอ
จกจกเลย
จกคอ
คันคอก็
จกคอคัน
อ๋อกวาด
จกเข้าไปในเออ
คอเอออ่า
ยากวาด
กวาดคอ
คันคอ
อย่างนี้กลืนได้เลยใช่ไหม
แก้ไอเนาะครับ
จ้ะแก้ไอจ้ะ
แก้ไอนะครับอ่า
อ่ะที่เป็นเม็ดๆนี่กลืนได้เลย
อันนี้
กลืน
กลืนได้เลยครับ
กลืนสำหรับคนกินยาก
อ๋อ คนกินยาก
อันนี้คันไหลก็เอาเข้าไปล่วงในคอรุดนะ
เออ
อ๋
เออ
อืมยากวาด
อ
สมุนไพร
สมัยก่อนนะเอากวาด
เออ
กวาดกวาดกวาด
คอนะ ใช่ใช่
อ่าตอนนี้
เออที่มาที่มา
นั่นแหละกวาด
เกี่ยวกับเอ่อกวาดเด็กแก้ซางตามขโมยอะไรอย่างงี้นะ
นี่ มันมันมันทุกอย่างไงเป็นยาตัวนี้มันเป็นยาเย็น
ไอ้ต้นต้นตัวนี้แก้ไอ
อันนี้แก้ไอจ้ะ
อืมตำรับ
มันในการแก้ไอ
อืม
มาจากลาวด้วยนี่
ที่
อืมกระโดดต้นตำรับอะลาวแท้ๆหรอ
อืม ก็จังว่า
พ่อโซนเป็นลาวแท้ๆนี่แหละลาวเวียงจันทน์
เนี่ย ลาวเวียงจันทน์น่ะ
ก็เราเวียงจันทน์น่ะเนาะก็มาจาก
อืม
อพยพเพิ่นเป็นนายเพิ่นเป็นนายพลเพิ่นอพยพมา
มาจากแม่น้ำโขงเนาะ น่ามาแล้วเด้อ
อืม
คือคืออย่างนี้
สมุนไพรนะครับ
เพิ่นมีรอยสัก
นอกนอกนอกจาก ยาเป็นแล้วก็เกี่ยวกับดนตรี คุณครู